เอ๊ะช่วยลงไปรับแขกรับเชิญเราหน่อยครับ เอ๊ะอันนี้แขกรับเชิญเราหรือเปล่าครับเนี่ย
อุ้ย <coughs>
อันนี้ เอารถมาด้วยค่ะเดี๋ยว
ตอบมานี่ก็ได้นะครับผมว่า เปิดประตูให้แขกรับเชิญหน่อย โอเค เป็นขึ้นเลยครับ
ได้เลยค่ะกินข้าวอยู่เดี๋ยวเข้า
อ๋อ เอ๊ะผมว่าคุณแซมไปนั่งข้างหน้าดีกว่านะคุณแซม
โอเคครับได้ครับ
เดี๋ยวผมขอนั่งข้างหลังก็ได้ครับ
อืมฉลาดนะครับคุณวิทย์นี่ฉลาดเหมือนกันเนาะ
อันนี้จะไปไหนกันเหรอคะ
อ๋อขับรถมีคำถามไม่มากครับในนี้หน่อยๆ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวผมให้คุณอากิแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะชื่ออากิค่ะอยู่แก๊งโต ค่ะ
ความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยถ้า
ความรักเหรอคะ
ตรงจ้า
ความรักตอนนี้ก็ดีอะค่ะ
อืมไม่มีแบบแววจะเลิกกันเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ แววจะเลิกกันไม่มีค่ะ
แล้วแบบมีทะเลาะกันบ้างไงฮะ
ก็มีบ้างค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
บางครั้ง ทะเลาะเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรครับเล็กๆน้อยๆนี่
แต่ว่า น่าจะแบบเรื่องการใส่ใจมั้งคะประมาณนั้น
อืม
อ๋อเออแฟนชื่ออะไรครับ
แฟนชื่อคิมค่ะ
อ๋อคือคุณคิมนี่เขาไม่ค่อยใส่ใจคุณเหรอครับ
ก็เหมือนเขา แต่ว่า ไม่ค่อยแสดงออกมั้งคะประมาณนั้นแต่ว่าก็รู้อยู่ว่าเขารักอะค่ะ
อ๋อ เคยแบบมีทะเลาะกันบ้างไหมครับกับความรัก
มีค่ะมี
รุนแรงไหมครับมีรุนแรงปะมีรุนแรงบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่บ่อย
อืม รุนแรงนี่คืออย่างเรื่องอะไรครับ
ก็ จำไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่านานมากแล้วแบบว่าที่ทะเลาะกันแรง
อืม มีแผนแบบอยากมีแฟนใหม่ไหมครับ
ๆยังไม่มีเลยนะคะเพราะว่า ผู้ชายน่ากลัว
อ่าถูกถูกครับผู้ชายน่ากลัวอันนี้ถูก
อ๋อ แต่มันก็ไม่ได้ทุกคนนะครับเอาจริง
อ่ะคุณเมียวก็พูดถูกครับ
เพราะผู้ชายดีๆอย่างผมก็มีเยอะ
เออเดี๋ยว มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับคุณเมียวที่คู่รักเขาจะมีแบบว่าทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยๆ
อ่า
แล้วอันนี้ผมขอถามคุณอากิหน่อยครับว่า มีเรื่องไหนบ้างครับที่อยากแบบว่าอยากปรึกษากับคนบุคคลอื่นที่ไม่ใช่แฟนเราครับกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักครับมีเรื่องไหนบ้างไหม ในใจเราอะ
เรื่องไหนเหรอคะ
ใช่ครับที่เรารู้สึกว่าเอ้ย แบบเนี้ยคือเราอยากปรึกษาว่าเราจะควรเอาแนวทางแก้ไขยังไงดียังไงดีอะไรเงี้ยครับมีบ้างไหม
อ่า
อาจจะเป็นเรื่องแบบว่าการ ต้องอารมณ์ตัวเองว่าเขาบอกว่า มันยังไงเดีย มันแบบ อาจจะ เรียกว่าอะไรเหมือนแบบว่าปฏิบัติตัวต่อเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้อะค่ะ
อ๋อหมายถึงตัวเรา
ใช
ปฏิบัติต่อเขาไม่ดี
่ ใช่ค่ะ
เราเป็นเมนหรือเปล่าครับอันนี้
<chuckles> ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็น
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
เพื่อนเรามีโสดๆบ้างไหมครับ
เฮ้ยแป๊บนึงครับ
มีปะ
เพื่อนเหรอคะ
ขอเสือกเรื่องเขาก่อนครับเดี๋ยวค่อยเสือกเรื่องนี้ครับ
วงเล็บซาวดีด้วยนะครับของเพื่อน
อ๋อ
อืม
ผม เออแล้วแบบว่าตั้งแต่แบบ คุยกับคุณคิมมานี่แบบ ไอ้ใครใครเป็นคนขอแบบอันนี้คือเป็นแฟนกันหรือยังครับ
เป็นแล้วค่ะแต่งงานกันแล้วค่ะ
อุ้ย
ใครใครเป็นคนขอเป็นแฟนครับ
แป๊บนึงนะครับขอเสือกนิดนึงครับคือแต่งงานกันแล้ว
คิมค่ะ
แล้วมีลูกหรือยังครับ
ใช่ค่ะ อ่ามีแล้วค่ะ
เอ้ยมึงปล่อยลงเลย
อืม
เอ้ยล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
ไม่ไม่ไม่เราถามเขาก่อน
คุณไม่ต้องถามไปก่อนครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตสั่งข้าวนิดนึง
เออแล้วคือแบบว่าตอนที่แบบอยู่ด้วยกันนี่คุณคิมเคยแบบ ทำอะไรน่ารักน่ารักให้เราไหมครับแบบมีไหม
ก็ ก็มีบ้างค่ะแบบว่าร้องเพลงให้ฟังอะไรประมาณนั้นนะคะ
แสดงว่าเขาร้องเพลงเก่ง
อืม
ก็ ถือว่า ก็น่ารักอะค่ะ
อ๋อ
อ่า
ครับรู้แล้วครับว่าน่ารัก รู้แล้วล่ะไม่งั้นคงไม่ครบหรอก
แล้วคุณล่ะครับเคยทำอะไรให้แฟนไหมครับ
แล้วคุณคิมเนี่ยคุณคิมอ่ะใช่เบอร์762121เอ้ย76212แบบใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อันนั้นใครอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
7612 1อ๋อน่าจะเป็นน้องในแก๊งค่ะ
อืม
อืม
อาจจะเป็นอารมณ์ห่วงพี่อะไรอย่างนี้
อ๋อเขาถามว่า คุยแบบว่า คนที่โทรมาคือเบอร์อะไรเพราะว่าตอนแรกนี่ทักว่าเป็นพี่อวัตหรือเปล่าเป็นพี่ในแก๊งหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาก็เลยแบบอ๋อเดี๋ยวดูเบอร์ให้เขาก็เลย น่าจะส่งข้อความไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<chuckles>
คุณอากินี่ชอบคนแบบร้องเพลงเหรอครับหรือว่าอะไร
ก็ ชอบค่ะชอบอะไรที่มัน สื่อว่า
ฉันไม่อยากให้เธอ
ไป
ชอบอะไรที่มันแบบว่าสื่อว่าเขาแบบตั้งใจทำให้เราอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม แบบใส่ใจทำให้เรา
แบบว่าบังเอิญเจอแต่ตั้งใจรักอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
อันนั้นชื่อเพลงหรือเปล่าครับคุณแซม
โทษที
คุณอากิเหรอครับเคยแบบทำอะไรให้แฟนไหมแบบน่ารักน่ารักอะมีไหม
ก็ มีค่ะก็ร้องเพลงถ่ายรูปแบบก็
ร้องเพลงได้
เยอะอยู่ค่ะ <chuckles>
เอาละอัน
สักเพลงได้ไหมครับขอสักเพลงเพลงที่
<chuckles> ไม่ได้ค่ะไม่ได้
อ๋อ
<chuckles>
ขอสักท่อนได้ไหมสักท่อน
ที
ลองไม่พออ่ะลองไม่พอ
ท่อนเดียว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 
อ่าท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
เราไม่พอก็ฟังครับ
ให้ทางผู้ชมทางบ้านสี่ละไปผู้ชมอยู่ตอนนี้489 ล้านได้ฟังแล้ว
เออ เพลงอะไรอะคะ
เพลงอะไรก็ได้ครับขอท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง มีไหมมีไหมขอสักเพลง
ตอนเพลงที่ให้กับแฟนก็ได้ครับที่ร้องให้แฟน
อะไรนะคะ
เพลงที่ร้องให้แฟนครับ
เพลงที่ร้องให้แฟนเหรอคะ
ถูก
ใช่ครับ
อ่า แล้วเนี่ยค่ะคิดก่อน
อันนี้ มีคำถามทางบ้านมาครับ
ค่ะ
เอ้ยทางบ้านชื่ออะไรครับรบกวนเอ่ยชื่อได้
ทางบ้านชื่อคนเดินดินครับ
อ๋อ
ชอบอะไรในตัวแฟนครับ
ชอบอะไรในตัวแฟนชอบความ
อ่าแบบนี้ดีนะครับ
อ่า ความตลกของเขาอะค่ะแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่
แต่ว่าชอบผู้ชายตลก
อ่
ใช่ค่ะ
อื
า
มชอบอ๋อชอบอ๋อแล้วเขามีความเป็นผู้ใหญ่ถูกต้องไหมครับ
ถูกปะที่ผม
ใช่ค่ะเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่
ได้ยินไหมเนี่ย
อืม <laughs> ได้ยินครับได้ยินครับ
ใจเย็นครับคุณแซม
ก็คือเอ้ยได้ยินครับคุณแซม
เฮ้ย
ก็คือชอบอันนี้อ่ะคุณแซมเป็นคนตลกไงถูกไหมเออ
อ่า
เออแต่คุณแซมก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วย อย่างนี้ แต่จริงๆผมก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะครับแล้วผมก็โตพอสำหรับแบบกับการที่จะมีแฟนแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีสักที
อ่า นี่ตอแหลนะครับ
อ่ะ อันนี้คือ
อ่ะอ่ะ
ใครนะคะ
อ่ะผมครับข้างๆคุณเลยอะ
อ๋อคุณสมิธใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วปกติคุณแบบชอบผู้ชายแบบจริงๆในความรู้สึกของเราเลยสเปคเราอ่ะชอบแบบไหน
แต่ว่ารูปร่างเหรอคะหรือว่า แบบเป็นนิสัย
เออ เอาเรื่องทั้งนิสัยทั้งรูปร่างเนี่ยครับชอบคนเอารูปร่างก่อน
อ่า
รูปร่างเหรอคะก็เป็นคนตัวสูงค่ะ
ใช่ครับ ชอบคนตัวสูง
มีน้ำมีนวล
สักร้อยร้อย
ต้องแบบหน้า
อุ้ย
ร้อยเจ็ด
31 ไหม
อุ้ย
175อย่างนี้ได้ไหมครับ
175ได้อยู่ค่ะ
อุ้ย
อ๋อ
180ได้จะดีมากเลย
มีน้ำมีนวลด้วย
เอ้ย
มีแบบชอบแบบมีน้ำมีนวลเหรอครับ
เฮ้ย
ใช่ค่ะใช่
ต้องคนหน้าเลยอะ
น้ำหนักประมาณ70อย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ เอาแบบว่าไม่ผอมเกินไปอะค่ะ
อ่าใช่ครับไม่ผอมครับไม่ผอมแน่นอนฮะ
อ่า
<laughs>
เออแล้ว
นิสัยอะนิสัย
แล้วนิสัยใช่นิสัยเหรอครับ
อ่านิสัยขอสักนิดนึง
นิสัย ก็เป็นคน หนึ่งเป็นคนแบบว่าไม่ขี้โกหกค่ะแล้วก็
อุ้ย
สอง
ด่าใครปะน่ะ
แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า
<laughs>
ดูแลเอาใจใส่ดีแบบ take care ดี
อืมอันนี้ผมว่ามันเป็นมันทุกคนแหละต้องการเหมือนกัน
อืม ใช่
การ
อืม
ใช่ค่ะ
take care
ส่วนมากผู้หญิงชอบความ take care ของผู้ชายมากกว่าดูแล เอาใจใส่หลายๆอย่างครับ ส่วนมากผู้หญิงจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ส่วนมากผู้ชายต้องบอกก่อนนะครับส่วนมากโลกของผู้ชายครับจะเป็นโลกที่เสมือนกับว่าถ้าเรามีแฟนแล้วอ่ะในความรู้สึกเราอ่ะเราก็รักแฟนเราแหละแต่ว่าเราแค่ไม่ได้แสดงออกถึง100%บอกว่าเอ้ยกูรักมึงนะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ขนาด
อ่า
อืม
นั้นครับผู้ชายจะเป็นประเภทที่แบบว่า อ่ะกักความรู้สึกตัวเองไว้ครับกักความไอ้กักการกระทำของตัวเองไว้นิดนึงอะฮะโดยที่ไม่ปล่อยสุดไม่แบบว่า
อ่า
อืม
เธอเขารักเธอนะนู่นนี่นั่นแบบว่าใส่ใจดูแลทุกอย่าง
ต้าเขารักต้านะเงี้ยไม่ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันน่าจะเลี่ยนอยู่อะค่ะ
อืม มันก็ไม่แน่นะเผื่อคุณอาจจะชอบนะ
จริงๆตอนนั้นมันก็ดีเนาะ
ใช่ครับ
ร้องเพลงเปล่าวะ
ชอบแบบพอดีพอดี
อืม อ่ะแล้วก็เมื่อกี้ถึงจะร้องเพลงให้ฟังกันเหรอครับหรือว่าไง
<laughs>
ใช่ปะ
เออยังรออยู่นะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยว
กำลังคิดเพลงอยู่คิดไม่ออก
เชิญร้องเพลงให้ฟังสักนิดครับ
จริงที่ร้องให้แฟนก็ได้ครับแบบที่ร้องให้แฟนที่เซอร์ไพรส์แฟนตอนนั้นน่ะ
อ่าขอ
เฮ้ยนี่
มันไม่เชิงเซอร์ไพรส์อะเหมือนแบบลองให้เขาฟังเฉย
สักท่อน
นั่นแหละนั่นแหละ
ขอสักท่อนขอ
อืมนั่นแหละครับ
ฟังหมดอ่ะ
สักท่อน
ฟังครับ
ๆเอา
ต้องไปตู้ใหม่ช่วยทำโอโพเปียมเหรอ
อ่ะงั้นเราหาคำถามต่อไปรอแล้วกัน เป็นว่าเดี๋ยวถ่ายรายการขอสักหนึ่งท่อนนะครับโอเคไหม
อ่ะได้ค่ะได้ได้
เออแล้วนี่คือคบกับแฟนมาได้กี่เดือนแล้วครับกี่เดือนแล้ว
อะไรนะคะ
คบกันมา กี่เดือนแล้วครับกี่เดือนแล้ว
อ่าคบกันมาปีจะ8 เดือนแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อีกนานเลยอ่ะกว่าจะเลิกกัน
แล้วแบบว่ามีค้วามคิดไหมครับแบบตอนทะเลาะกันเนี้ยมีความคิดไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเลิกแล้วกับคนเนี้ยมีบ้างไหมครับ
โอ นานเกิน
ก็
มีแบบสักครั้งไหม
มันไม่ถึงขนาดนั้นมันจะเป็นเหมือนแบบว่ามันจะไปไหวจริงๆหรอถ้าเกิดเราเดินต่อไปอะไรประมาณ
อ
อ
นี้ค่ะ
ื
ื
ม
ม
อืม
ตอนนั้นแบบทะเลาะกันเรื่องอะไรครับถึงได้คิดแบบนั้น
<laughs> น่าจะเป็นเรื่อง ไม่ใส่ใจนี่แหละค่ะ
ฮัลโหลครับ
อืม จริงเรื่องนี้คือแบบทำให้คู่รักหลายคู่เลิกกันได้เลยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะมันรวมไปถึงแบบไม่มีเวลาให้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
เออไม่ใช่ครับพี่โทรผิดเบอร์แล้วครับ
อ่าเรื่องเวลา
แต่เรื่องเวลานี้ก็ อีกหนึ่งเรื่องนะที่ผู้ชายทุกคนก็แบบโดนมาหมด
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดเรารักใครจริงๆเราก็จะสามารถหาเวลาให้ได้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ใช่
ส่วนมากมันจะเป็นเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะ ถ้าในส่วนตัวของผมเองนะครับเวลาผมมีแฟนอ่ะแล้วผมอ่ะอยากเอาเวลาตรงเนี้ยอยู่กับแฟนผมแต่บางทีแล้วอ่ะคือการที่เรามีแก๊งอ่ะมันก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบด้วยอะครับ
ใช่ค่ะใช่
คือหน้าที่ก็อยากรับผิดชอบครับส่วนหน้าที่สำหรับแฟนก็อยากรับผิดชอบเหมือนกันซึ่งมันจะไปด้วยกันลำบากนิดนึง ก็คือถ้าว่างปุ๊บก็คือต้องไปหาแฟนเลยอะไรเงี้ยครับแต่บางทีคนเรามันก็จะไม่ได้มีขนาดนั้นครับดูอย่างพวกผมสิครับ
ใช่ อืม
ไม่มีแฟนครับโสด
อืม
ถูก
โอ้ย
โสดสาม
จริงเหรอคะ
ถูก
เดี๋ยว เขาเสียใจเอานะ
อ้าว
ฮะ
ใครจะเสียใจอะครับผมโสดนะ
ใครจะเสียใจครับ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
แต่พอเจอคุณคือผมไม่อยากโสดละเอาตรง
แล้วเรื่องแก๊งนี่เป็นยังไงบ้างครับเรื่องแก๊ง
โสด
เรื่อง
เอ๊ะ
แก๊งเหรอคะช่วงนี้ก็ กำลังปลดหนี้กันอยู่ค่ะ ปลดหนี้สภา
อ่า ตอนนี้ใกล้ใกล้หรือยังครับใกล้ปลดยัง
ก็ ยังเลยค่ะ
นี่ก็คือฟาร์มหนักเลยเหรอฟาร์มอย่างเดียว
จะเป็นเก็บเงินแก๊งมากกว่าค่ะช่วงนี้
ไปตู้ใหม่ก่อนเราขับไปตู้ใหม่พอดีเลย ก็จะเป็นอารมณ์แบบเก็บเงินแก๊ง
ลืมสอบถามเลยครับว่า คิมนี่อยู่ในแก๊งเดียวกันหรือเปล่าครับแก๊งโต
อยู่ในแก๊งเดียวกันค่ะตั้งแต่ตอนคบกันเลย
อ๋อ
อืม อย่างนี้เรื่องเวลาก็ยังมีปัญหาอยู่เหรอครับหรือว่า
ก็จะเป็น ประมาณแบบว่าเหมือนเราทะเลาะกันแล้วเขาต้องดูแลคนในแก๊งด้วยก็ต้องแบบก็เหมือนต้องแยกกันแล้วค่อยมาคุยกันทีหลัง
อ๋อเขาเป็นหัวแก๊งโต
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็น
อ๋อ
ใช่ <chuckles>
อืมแก๊
หัวหน้าแก๊งโต
งโตนี่ใช่แก๊งที่คุณแซมด่าหรือเปล่าครับ ถ้ามันจำไม่ผิด
เฮ้ย ไม่ใช่ครับ นะครับเรียกว่าอารมณ์เกมมาตอนนั้น
อ๋อ ไม่ตอนนั้นอันนั้นแก๊งโตอ๋อคนละแก๊งคนละแก๊งกัน
แก๊งโต
ไม่คนละแก๊งครับคนละแก๊งครับที่คุณ
ไม่มี
อันนั้น
แซมเขา
คำถามเข้ามาจากทางบ้านครับ
โต ศักดิ์สิทธิ์
อ่า
คำถามเข้ามาจากทางบ้านคุณธีรศักดิ์นะครับถามมาว่า มีเพื่อนที่โสดไหมครับแบบ มีไหมมีไหมเพื่อนที่โสด
มีเพื่อนที่โสดไหมล่ะ
แก๊งอ่ะ
ส่วนใหญ่คนในแฟนเอ้ยคนในแก๊งจะมีแฟนหมดแล้วค่ะ
อ่า
ก็คือไม่มีละ
ใช่
มีอีกคำถามครับแก๊งเขา แก๊งจบกับ NTR เสียอะไรบ้างครับ โดนไปเยอะไหม
เสีย บูแดง15ใบอะค่ะ
อ่าแล้วเขาได้เรียกอะไรเพิ่มไหมครับ
แล้วก็เป็นเหล็ก35,000ค่ะที่จริงต้อง50,000แต่ว่าแก๊งนี่มีคนปากฉลามหายคนหนึ่ง
อ่า แล้วตอนที่ ฝ่ายชายเป็นคนขอคบนี่ขอคบตอน อยู่ในแก๊งโตแล้วหรือว่าตอนนั้นยังไม่มีแก๊งครับ
ตอนนั้นยังไม่มีแก๊งค่ะ อยู่แก๊งเก่าอยู่ตอนนั้น
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดสมมติตอนนี้คุณยังแบบไม่มี
เอาว่าสมมติตอนนี้คุณแบบโสดอะ
ความรักอ่ะ อ่า
ค่ะ
มีสเปคไหมแบบว่า
เอาง่ายๆครับถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณโสดอะสามคนที่คุณจะเลือกอะเป็นใครครับระหว่าง
ต้องยังไง
อ่ะ
สมิธเมียวแซมคุณเลือกใครครับ
นิสัยเป็นยังไงกันบ้างเหรอคะ
ถ้าเรื่องนิสัยตัดทิ้งไปก่อนเอาเรื่องเนี่ยที่คุณเห็นคร่าวๆอ่ะเนี่ยครับ
เอาแค่แบบคร่าวๆแบบ
อ่า
เนี่ยพอได้คุยอ่ะ
อ่าใช่
อ่า
อ่า
ใช่ใช่
ไม่แล้วเขารู้เปล่าว่าใครเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ค่ะตอนนี้ไม่รู้
ก็คือ ก็คือ สมิธเนี่ยจะนั่งข้างคุณนะครับแล้วก็คุณแซมเนี่ยจะนั่งข้างคนขับนะครับส่วนคนขับชื่อเมียวนะครับ
อ่ะทำเป็นมุมมองที่หนึ่งทำเป็นมุมมองที่หนึ่งแล้วมองมา
อ่า คุณลองทำเป็นมุมมองที่หนึ่งครับแล้วก็มองมา
อ๋อ ก็น่าจะเป็น คนข้างหน้าคือใครอะคะที่นั่งข้างๆคนขับ
อ๋อคุณแซมครับคุณแซม
เขียวอ่ะอยากให้ลุ้นนานดิ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นคุณสมิธนะคะ
วิ
อุ๊ย แต่เขามีสิทธิ์ ทำไมเพราะอะไรครับสมิธ เหตุผลไม่มีเหตุผล
ไม่รู้เหมือนกันมัน อาจจะ แต่เสียงก็เกี่ยวนะคะ เสียง
เสียไอ
เสียงต้องเป็นยังไงครับ
แสดงว่า
<laughs>
มัน
เสียงหล่อใช่ไหม
ก็แบบว่าฟังแล้วมัน
ถ้าเกิดที่ทำเสียงนี้แบบพอจะมีเป็นตัวเลือกได้ไหม
ฟังแล้วมันไม่ฟังแล้วมัน
ฟังแล้วนะฟัง
ใช่ค่ะฟังแล้วมันน่าฟัง
อ๋อ
ต่อไปกูคงต้องเสียงเงี้ย เออ เออ เนี่ย กำลังไปตู้ใหม่ใช่ไหมครับ เนี่ยถึงจะน่าฟังละ
ถ้าเกิดพวกคุณทำเสียงแบบคุณสมิธบ้างครับจะเลือกใครอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ อัน อันนี้คุณทำแบบแล้วมันดูปลอมไงฮะ
อ๋อขอโทษครับโทษทีโทษที
อ่าใช่ใช่ใช่ของผมมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไงครับ
แต่จริงๆตัวผมมันเป็นตัวผมแล้วไง
อ่าใช่ครับ
แค่เราก็มีเสน่ห์ของแต่ละคนถูกไหมครับรวมถึงผู้หญิงด้วย
อันนั้นก็ถูกครับเราไม่จำเป็นต้องเราไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าไอ้นั่นก็ได้
อ่า
จะหมัดจะมวยก็ได้หมดอ่ะ
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเลือกผมใช่ปะ
เราเป็นตัวของตัวเองดีกว่า
ใช่
ผมก็เลือกคุณนะ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวาครับแล้วก็เดี๋ยวอยากให้คุณฝาก
ไปส่งเขาดิ
ช่องทางการติดตามหรืออะไรต่างๆที่คุณอยากให้ฝาก
ถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
อ่า อ่าใช่ครับถ้าสมมติสะดวกที่จะฝากก็ได้ครับ
อ๋อ ช่วงนี้นี่ stream ในเฟซอะค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อย stream เท่าไหร่เพราะว่างานยุ่งชื่อ
อ่าชื่อช่องว่าอะไรครับ
อ่า
อากิระค่ะ
อากิระสะกดยังไงครับ
อ่า
AKIRA ค่ะ
AKIRA
ไม่ไปส่งเขาเอารถหรอ
ไม่เดี๋ยวเราเอาโอเปียมก่อนนะแล้วค่อยไป
เอ้ยแป๊บนึงครับสุดท้ายนี้คือแฟนคุณคิมนี่ยังอยู่ในเมืองไหมครับตอนนี้อยู่ในเมืองไหม
อืม
อ่า หมายถึงว่าคิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ มันไม่เป็นไรครับ
อืม แล้วเพลงล่ะครับเดี๋ยวผมเอาโอเปียมก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยคุณค่อยร้องเพลงให้ฟังแล้วกันนะครับเดี๋ยวคุณรอนี่แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวไปเอาเตรียมเพลงไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เต็มเพลงเลยฮะ พี่เปรมเอาโอเปียมที่ใครอะพี่
น่าจะเซร่าป่ะพี่ไม่แน่ใจอ่ะ
พี่เสียเดี๋ยวผมโทรหาพี่เสีย
แซมแซมแซม
หน้าคุ้นๆไว้เนี่ย
แซมฟ้องฟ้องฟ้อง
เออ
พี่หนาวพี่หนาว
ดี
ว่าไงมี
เออพี่เชอยู่ไหนอะพี่
เออพี่อยู่ที่โ
พี่หนาว
คุยส่วน
มีเรื่องคุย
พไอโอเปียมครับ
ตัวส่วนตัว
อ๋อพี่อยู่ที่แล้วพี่กำลังจะกลับมาปะ
อะ
ใช่เดี๋ยวกลับไปที่ตู้ครับก็เสร็จแล้ว
อ๋อโอเคผมรอตู้ใหม่ครับโอเคครับ
โอเค ยังมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวช่วยกันหน่อย
ได้ครับพี่ได้ครับ
ไม่มีอะไรพี่ไปพี่เมียวเอ้ยพี่นิด
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวเอาเหล็กมาส่งนะ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
เดินมานี่ เออ เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
1175
เซไม่อยู่อะไปส่งเขาก่อนไหม
ไม่เดี๋ยวพี่เซมาพี่เซกำลังมา
ครับคนไหนครับ
นี่ มียังไม่โพกี่อันนะเธอ
อะไรนะ
เธอมานี่เธอเอาเหล็กไปโพให้เขาหน่อยดิ ไม่เดี๋ยวเอาไปโพช่วยกันนะแต่หมายถึงว่าเก็บไว้ตู้เธอก่อน เต็มอ่ะ
กระเป๋า853ครับ
อะไรเต็มแป๊บเก็บข้าวก่อน
ไม่ได้ครับเดี๋ยวพาไปกดตังค์
ฮัลโหลครับ ครับว่าไงครับ อยู่หมู่บ้านสร้างสรรค์
โพแร่ฟ้าแดงนะ
หมู่บ้านสร้างสรรค์ครับพี่ ตามหมุดเลยอะพี่ ครับตามหมุดได้เลยครับ
แซมต่อไปเอาคู่นี้ดีป่ะ
โอเคครับ
สนใจนะ
เออน่าสนใจนะ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้ำหนักว่างป่ะพี่ผมว่าจะไปถ่ายรายการนิดหน่อย
รายการอะไรอ่ะ
รายการเสื่อนิดหน่อยครับพี่
บอก
อะไรเพื่อน
หนึ่งกระเป๋า831ครับ มาเลย
เลขอะไรนะ
831
1175
กิบมา กิบมา
โอเปียมครับพี่เซ
กิบมา831แป๊บนึงรอก่อน
เต็มอ่ะ
เก็บแล้ว
831 831
อยากกินอะไรน้องเลย
ไม่ได้วะ
อะ
ถ้าไปจีเหล็กมาเหรอ
ใช่ครับจีเหล็กมา
รอคนเอามาคืน
ฮัลโหล
ให้ไปแล้วผมให้ไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่หมายถึงว่ามึงอยากกินอะไร
อ๋อนัดกับพี่เปรมไว้ไปกินโมโม่
เฮ้ยเฮ้ย
เขาต้องส่งเศษเพชร50 เศษ
โห50 เศษเยอะนะเฮ้ยแซมเขาจะไปกินโมโม่กันไอ้แซมแซมไปไหนวะ
อยากไปตอนไหน
นี่ไงเขาจะไปกินโมโม่กันอ่ะ
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไปพรุ่งนี้
อยากไปว่ะ
อะไรเรามาเราวันนี้กันพี่มี
อยากไปว่ะ
เรานัดที่เรานัดกันวันนี้
ใครไปกินโมโม่วะ
อยากเลี้ยงอ่ะไอแบบอยากเลี้ยงอะไรเงี้ย
53ซีร่ามาเดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ย
อยู่ในเมือง10 บวกทุกวันแต่ก็เสือกไม่ฟาร์มมีเท่าไหร่เท่าเดิมเฮ้ย
เขาแจกเท่าไหร่พี่
น้องผิดพลาดหรือเปล่าครับ
คนละ50มาดิมาเอาเปลี่ยนไปดิ
เลข
853ก็ได้80
พี่เซวิ่งมาหาผมเลย
503 503
ไอพอไม่ได้เอาของปะ
หนึ่งทีละคน
70
เฮ้ย เพนก็ซื้อเองเกาะก็ทำเอง
เอาใครที่มอร์ฟีนเอามอร์ฟีนมาคืนก่อน
เลขอะไรเลขอะไร
831เอามอร์ฟีนมาคืนก่อน
ไอพอไอพอเดินไปเก็บดิพอเดินไปเก็บดิสัตว์
สั้นเดี๋ยวให้เข็ม
831 831
831
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพรไอ้สัตว์
ใครขาดใครอีกคน
มีได้ไงวะ
060ได้60
24ครับพี่ได้60
570ได้60
อันนี้เขาจะเก็บมาน้อง
เริ่มไม่พูดเหี้ย
1137
เออไม้กับปืนก็ทำเองมีปืนพี่เฉินช่วย50ชุด
70
1060
534
1060ได้60
1152 1152ได้60ครับผม
1060
ท่าใหม่มันเท่จริงนะวะ
137
24ครับ
นี่คือต้องไปโพสตอนนี้
ท่าใหม่ว่าไง
ก็เดี๋ยวไปส่งเขาก่อนไง24พี่24
ท่าใหม่เป็นไงอันนี้
เห็นละ ล็อกเพื่อน
24ครับพี่24ธรรมดานะ24เฮ้ยเร็ว
เอาพี่ต่อยไหมอ่ะ
เอาเชี่ยเลยอ่ะ
แซมเอา
มึงต่อยน้องกูไหมอ่ะ
เราให้ต่อยกูไหวสัตว์
สูตรอะไรนะ
เฮ้ยตัวพี่
794 794
เอ้ย1081
ไอ้เมียว
30 โล
ไปเอาเร็ว
และไปดิไปดิไปดิ
เอาเขาหาย
นี่
เอาเขาอยู่นู่นอ๋อเขาอยู่นู่นไปครับขึ้นเร็วเลยฮะ
อ่ะอันนี้คิดเพลงได้หรือยัง
คิดเพลงได้หรือยังครับ
ค่ะ
อันนี้คิดเพลงได้หรือยังครับ
คิดได้แล้ว
แต่จะถามตามทำไมเนี่ย
อะไรล่ะคะ
ร้องเลยครับ
ลองเลยเหรอคะ
ร้องเลยครับ
ร้องเลยครับ ยี่โคตรพอ
ไม่ยังค่ะยัง <laughs> ลองไม่พอเลย
ไม่เป็นไรครับ
ร้องได้ครับถ้าเป็นคุณอะ
แป๊บนึงนะมันปลดล็อกความเร็วยังไงอ่ะ
กดตัวคิวครับแล้วก็เพิ่มไปที่300
ครับร้องเลยครับ ไม่ต้องเขินนะคะ
ไม่เคย
เฮ้ยเขาเจ้าคนเขินเฮ้ยปูออกไปเอาอะไรแม่นี่ปู ปูออกไปเอาอะไรแม่นี่
เส้นผมมันเพลิ้วสวัย เปลือกตาสะท้อนแสงไฟ มันทำให้ฉันข้างใคร หลงไหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร หากจะชวนเธอไป
ชวนรถหาย
แค่นี้ละค่ะ
นั้น
รถเขาหายอ่ะ
เอารถหาย รถคุณล็อกไว้ป่ะครับนี่
ล็อกไว้ค่ะ
อ๋อไม่แล้วเดี๋ยวผมกดตังค์ให้พาว อันนี้ล็อกไว้ใช่ไหม
เพราะมากเลยนะครับเนี่ยไหนบอกล็อกไม่เพราะ
กระเป๋าอะไรครับ
337ค่ะ
อะไรนะขออีกทีนึง
337ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปส่งที่พาว
เอ้ยยังเอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน สุดท้ายนี้ขอแบบว่า ถ้าเกิดแฟนดูรายการ เสือกนิดหน่อยอยู่อยากบอกอะไรกับแฟน
บอกว่า สนใจเขาเยอะๆนะไอ้อ้วน
โอ้โห
นี่คือเรียกผมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคครับ นั้นก็ ถ้าแฟนไม่สนใจก็12541นะครับโทรมาได้ตลอด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
จุ๊บง่ว
เสียงมันเหี้ยอย่างเงี้ย
เสียงก็ปกตินะ
<laughs>